ลองนึกภาพตามนะคะ แบบว่ามีหุ่นยนต์ส่งของอัตโนมัติ วิ่งวิ่งอยู่บนทางเท้า ส่งอาหารให้เราถึงหน้าบ้านเลย
ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือธุรกิจหลักของ SERV Robotics หรือ SERV ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ล่ะค่ะ ข้อมูลก็มาจากหลายทางเลยทั้งรายงานบริษัท ตัวเลขการเงิน บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ข่าวล่าสุดด้วย
อือหือ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญทั้งโอกาสความเสี่ยงของบริษัทเทคโนโลยีนี้มาดูกันค่ะ
ครับ Serve Robotics เนี่ยเอ่อเขาพัฒนาหุ่นยนต์ส่งของที่วิ่งบนทางเท้านะครับ ใช้ เอ ไอ ขับเคลื่อนตัวเอง หลักๆ ก็เน้นส่งอาหารในเมือง
ค่ะ
จุดเด่นที่เขาพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเรื่องไม่ปล่อยมลพิษเลยเป็นศูนย์
อ๋อ ดีจังค่ะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของ Uber มาก่อน แล้วก็แยกตัวออกมา
เอาเหรอคะ
ครับ แต่ก็ยังเป็นพันธมิตรสำคัญกับ Uber Eats อยู่นะครับ ก็คือมีฐานลูกค้าใหญ่รองรับอยู่
ฟังดูน่าตื่นเต้นดีนะคะ หุ่นยนต์ส่งของเนี่ย แต่ว่าศักยภาพจริง ๆ ในเชิงธุรกิจมันจะใหญ่พอแบบสร้างธุรกิจระดับโลกได้เลยไหมคะ
ตลาดนี้เอาจริงๆมีศักยภาพสูงมากนะครับ มีการคาดการณ์ว่าตลาดหุ่นยนต์ส่งของอัตโนมัติทั่วโลกเนี่ยจะโตไปถึงเอ่อประมาณ สองจุดแปด พันล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสามสิบ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ คิดเป็นอัตราเติบโตเฉลี่ยต่อปีหรือ ซี เอ จี อาร์ ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลย
อืม
ปัจจัยหนุนก็มาจากหลายอย่างครับ ทั้งเรื่องขาดแคลนแรงงานคนส่งของ แล้วก็เทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ซึ่ง SERV ก็ถือเป็นผู้เล่นรายสำคัญรายหนึ่งในตลาดนี้เลย มีส่วนแบ่งการใช้งานอยู่พอสมควรครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เห็นข่าวช่วงนี้หุ้น SERV นี่วิ่งแรงมากเลย บวกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใน สาม เดือน แต่ก็ดูผันผวนสุดๆ เหมือนกันนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะช่วงนี้
ใช่ครับ ราคาหุ้นนี่หวือหวามากจริง ๆ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากข่าวดีเรื่องการขยายบริการไปในเมืองใหญ่ ๆ เพิ่ม อย่างแอตแลนตาแล้วก็ดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธ
อ๋อ ขยายพื้นที่ให้บริการ
ครับ แล้วก็มีการเปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นที่ สาม ตัวใหม่ ที่เขาบอกว่าเอ่อถูกลง ฉลาดขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นด้วย
อืม ดีขึ้นทุกด้านเลย
ประมาณนั้นครับ มันก็เลยอาจจะทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ยังคงแนะนำซื้อนะครับ มองว่าราคายังมีupside มีโอกาสไปต่อได้อีกพอสมควร
ฟังดูเหมือนมีแต่ข่าวดีนะคะ แต่พอเราลองเจาะลึกลงไปดูตัวเลขการเงินจริง ๆ ของ SERV เนี่ย มันมันสอดคล้องกันไหมคะ หรือว่ามีจุดไหนที่แบบน่ากังวลเป็นพิเศษไหมคะ
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ ถึงแม้รายได้ปีล่าสุดจะโตพรวดเลยนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
โห เยอะมาก
แต่แต่มันมาจากฐานที่ต่ำมาก ๆ ไงครับ ปัญหาใหญ่จริง ๆ คือบริษัทยังขาดทุนหนักอยู่
อืม
และที่น่ากังวลที่สุดเลยนะครับ คืออัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin เนี่ย มันติดลบครับ
ติดลบหมายความว่ายังไงคะ
ติดลบแบบรุนแรงด้วยครับ ลบ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุด
โห ลบ หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่แปลว่ายิ่งส่งของก็ยิ่งขาดทุนเพิ่มเหรอคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายว่าโมเดลธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถทำกำไรได้จากการดำเนินงานหลักเลย คือต้นทุนมันยังสูงกว่ารายได้ที่เข้ามามากๆ
ค่ะ
บริษัทก็เลยเผาผลาญเงินสดสูงมากครับ เกือบเกือบ สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา
แล้วอย่างนี้เขาจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนคะเนี่ย
โชคดีหน่อยที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเพิ่งระดมทุนก้อนใหญ่มากๆมาได้ครับทำให้ตอนนี้ก็ยังมีเงินสดสำรองอยู่พอสมควรเลย ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ณสิ้นไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า
อ๋อ ยังมีเงินสดอยู่ แต่การระดมทุนเยอะๆแบบนี้ มันส่งผลกระทบอะไรกับผู้ถือหุ้นเดิมบ้างคะ
กระทบเต็มๆเลยครับ เรื่อง dilution หรือการที่หุ้นเดิมมันถูกเจือจางลง
เจือจาง
ครับ คือเหมือนสัดส่วนความเป็นเจ้าของของเรามันเล็กลง เพราะมีหุ้นใหม่ออกมาเพิ่มขึ้นเยอะมากจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในรอบปีที่ผ่านมาเลยนะครับ มันก็กดดันราคาหุ้นด้วย แล้วก็สัดส่วนของเราด้วย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ มันมีสัญญาณแปลกๆ อยู่นะคะ คือนักวิเคราะห์ก็เชียร์ซื้อกันใหญ่เลย แต่กลับมีข่าวว่าผู้บริหารระดับสูงอย่าง ซี เอฟ โอ เนี่ย ขายหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ออกมาเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราควรมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ คือการขายหุ้นของผู้บริหารเนี่ย มันอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะสะท้อนมุมมองบางอย่างจากคนวงในเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอมารวมกับข้อมูลการเงินที่เราคุยกันเมื่อกี้ เรื่องขาดทุน เรื่องกำไรขั้นต้นติดลบ มันก็ยิ่งตอกย้ำความเสี่ยงเข้าไปอีก
ค่ะ
ส่วนเรื่องกลยุทธ์ระยะยาวเนี่ย SERV เขาเลือกทางที่จะควบคุมเทคโนโลยีเองทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำซึ่งต่างจาก Uber ที่เน้นเป็นแพลตฟอร์มให้คนอื่นมาเชื่อมต่อ
อ๋อ ทำเองหมด
ครับ และล่าสุดก็มีไปซื้อกิจการบริษัทที่ทำระบบอัตโนมัติในครัวมาด้วย แล้วก็ไปร่วมมือกับ Wing ที่ทำโดรนส่งของอีก
อืม ดูเหมือนพยายามจะขยายขอบเขตไปเรื่อย ๆ นะคะ
อาจจะมองว่าเป็นการสร้าง Ecosystem หรือไม่ก็กระจายความเสี่ยงทางธุรกิจก็ได้ครับ แต่ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็ยังเป็นการที่จะไปถึงจุดคุ้มทุนให้ได้เมื่อไหร่ โดยเฉพาะการทำให้กำไรขั้นต้นเป็นบวกให้ได้ก่อน
ค่ะ
ไหนจะเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงทั้งจาก Starship Nuro หรือแม้แต่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่อาจจะลงมาเล่นตลาดนี้ แล้วก็เรื่องความต้องการเงินทุนต่อเนื่อง ซึ่งก็จะนำไปสู่ความเสี่ยงเรื่อง dilution อีกนั่นแหละครับ
สรุปแล้วการมอง Serve Robotics ตอนนี้ก็เหมือนมองเหรียญสองด้านจริง ๆ นะคะ ด้านหนึ่ง คือโอกาสเติบโตมหาศาลในตลาดที่กำลังบูม มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ มีพันธมิตรแข็งแกร่งอย่าง Uber Eats แล้วก็มีเงินสดในมือ
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ ครับ ทั้งการขาดทุนสะสม อัตรากำไรขั้นต้นที่ติดลบแบบน่าเป็นห่วง การเผาผลาญเงินสด แล้วก็ผลกระทบจากการเพิ่มทุนที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ค่ะ
ความท้าทายใหญ่ที่สุดของเขาเลยคือ จะขยายธุรกิจยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนต่อหน่วยลงมาให้ได้ แล้วก็พลิกกลับมาทำกำไรจากการดำเนินงานหลักจริง ๆ ให้ได้ ซึ่งผลประกอบการไตรมาสที่ สอง ที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ย ก็น่าจะให้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะครับว่าเขากำลังเดินไปในทิศทางนั้นได้ดีแค่ไหน
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ว่าถ้าสมมติ SERV ทำเรื่องส่งของได้สำเร็จจริง ๆอะแพลตฟอร์ม เอ ไอ บนทางเท้าของเขาเนี่ย มันจะมีศักยภาพต่อยอดไปสู่บริการอัตโนมัติรูปอื่น ๆ ในเมืองได้อีกไหมคะ แบบว่านอกเหนือไปจากแค่ส่งของ
อืม เป็นไปได้ครับ
ซึ่งถ้าทำได้เนี่ย นี่อาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่กว่าที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ